เห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจเลย ระบบรากกำลังเดินนี่ นี่นะคะเนี่ยจะเห็นแบบนี้ ต้นนี้เหมือนกัน นี่ ใบถ้าใบเขาร่วงสลัดออกเขาก็จะแตกเป็นอย่างนี้มานี่นี่เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีช่วงเที่ยงๆครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปอัปเดตทุเรียนที่ผมปลูกไว้อายุหนึ่งเดือนเต็มไปดูว่าสภาพทุเรียนผมจะเป็นยังไงบ้าง นี่คือทุเรียน หนึ่งเดือนเต็มที่ผมปลูกไว้นะครับ สภาพเป็นไงนะก็เริ่มเนี่ยเขาเริ่มเขามีการ แตกเป็นยอดนะครับเป็นยอดเป็นใบขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็เห็นแบบนี้นะครับก็สบายใจได้ก็คือระบบรากเขากำลังกำลังเดินนะกำลังเนี่ย กำลังแผ่กระจายไป ผมไม่ได้ปลูกลึกนะเนี่ยดูก็ดูระบบรากผมแบบปลูกแบบยกโคกนั่งแท่นเลย นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย กำลังแตกยอดเลยเดี๋ยวผมจะพา ดูไป สักห้าต้นเนาะว่าสภาพมันก็เป็นยังไงแต่โดยรวมแล้วสภาพเป็นเหมือนกันหมด นี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ใบก็ยังเขียวดีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้แตกยอดใหม่ ใบใหม่นะครับแต่ก็มีเค้าโครงว่ากำลังจะแตกเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย ต้นนี้เป็นไง นี่ต้นนี้ก็ระบบรากกำลังเดินนะครับเนี่ยกำลังเดินนี่ สังเกตได้ เริ่มที่จะแตกเป็นยอดเป็นใบใหม่ขึ้นมานี่ นี่เลยนะครับ ถือว่าทุเรียนหนึ่งเดือนผม ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ พัฒนาการเรื่องการเจริญเติบโตเนี่ยกำเป็นไปได้ด้วยดี เห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจเลย ระบบรากกำลังเดินนี่ นี่นะคะเนี่ยจะเห็นแบบนี้ ต้นนี้เหมือนกัน นี่ ใบถ้าใบเขาร่วงสลัดออกเขาก็จะแตกเป็นอย่างนี้มานี่นี่เลยครับ นี่ต้นนี้ก็ กำลังแตก ยอดใหม่ ส่วนต้นนี้เป็นไง ต้นนี้ตอนที่เอามาปลูกอ่ะคือ คือตอนนั้นอ่ะเขากำลังกำลังแตกยอดใหม่ นะครับกำลังแตกยอดใหม่เป็นใบดาบตอนนี้ ใบเขาเนี่ยก็เริ่มนะกำลังจะกลางแล้วเนี่ย แล้วก็จะมี อ่าเป็นยอดอย่างนี้ ออกมาอีกใหม่ก็แสดงว่าระบบรากต้นนี้ก็ก็โอเคก็ดีนะครับก็ดี อ่าก็ถือว่าถือว่าผ่าน ผ่านไปหนึ่งเดือนการเจริญเติบโต มีพัฒนาการที่ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักต้นเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศในสวน เกษตรผสมผสานที่ปลูก พืชผลไม้ผลหลายๆอย่าง ช่วงนี้อาจจะรกไปหน่อย เพราะหญ้านะครับหญ้ากำลังจะเกิด มาดูต้นนี้บ้างเป็นไง นี่ นี่นะครับ จะเห็นเลยว่านี่ก็กำลังแตก แตกยอดแตกใบใหม่ นี่ นี่ก็เหมือนกันนี่นะครับ แตกใบใหม่แตกยอดใหม่ก็ถือว่าทุเรียนนะทุเรียนที่ผมปลูกไว้ กำลังแตกใบใหม่ ก็มีพัฒนาการที่ดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ